สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าสายฟ้า ชาแนล นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรนะครับเนาะหรือตลาดนัดหนองแก อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะเกษตรภาพพี่พาน้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคาควายราคางัวประจำมือประจำวันเนาะครับเนาะอ่าสำหรับที่พี่น้องเข้ามาแล้วก็สิได้พาพี่น้องในย่างเบิ่งบรรยากาศการการซื้อการขายเลยครับพี่น้องครับ ครับไปเลยครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจ่าสายฟ้า ชาแนล และบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับ ครับเอาเบิ่งเฮาตัวแล้ว สวัสดีครับพ่อ ครับควายเฮามาจากทางใดเนาะครับ
กำมะลาไสครับ
กำมะลาใสแม่ลูกเนาะ ครับแม่ลูกลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือนนี่ครับ
ลูกพ่อใดเนาะครับ
พอสร้างครับ
พ่อสร้าง สูงเท่าไหร่ล่ะลูกเพิ่นเนี่ย
จัดเชือก
แม่เพิ่นแม่เพิ่นได้ลูกแค่ตัวแล้วครับ
ตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวในท้องท้องว่างบ่
ท้องว่างอยู่ครับ
อ๋อท้องว่างเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่แม่เพิ่น
ประมาณ สามห้าเนี่ยครับ
สามร้อยสามสิบห้าเนาะครับเนาะเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องเลย ครับเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นครับ ครับ ครับ แม่ลูกพ่อเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สิบสามครับ
สิบสามนะครับเนาะ อ่าฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
เก้าห้าเก้าแปดครับ
เก้าห้าเก้าแปดพ่อหยังครับ
พ่อเขียนกำมะลาไส
พ่อเขียนกำลาใสเนาะครับเนาะเอาครับมันหมานครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไอ้ มันโคตรเอา โอ้ยนี่คนว่าเดี๋ยวดินี่ โอ้ยจะลงตัวไหม เจ้าโอ้ยกันเจ้าเขาเจ้าเขาเล่าขึ้นไหม
โอ้
เอาเจ้าจำเจ้าว่าเจ้าเด็กเจ้าก็เด็กเล่าเลย
ของพ่อตัวตัวไหนครับมาเบิ่งบ่
ว่าเราไม่เจ้า
อืม
เอาเล่าเลย เจ้าขอน้ำเล่าเลยไหม
สวัสดีครับ พ่อ ของพ่อบ่
ครับ
อืม แม่สาวเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกบ่
ลูกครับ
โอ้ลูกเพิ่นพ่อใดครับลูกเพิ่นน่ะ
ลูกอันมันบ้านเนาะครับ
ลูกคนบ้านเนาะจักปีแล้วครับจักเดือนแล้วลูกเพิ่น
เจ็ดเดือนพะนะ
ครับนั่นเด้อครับเจ็ดเดือนเนาะ ครับต้แม่เพิ่นเด้ได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกตัว ตัวสองเขาเจ้าเสื่องบ่ทันผ่านบ่ทันผ่านรอบครับ
อ๋อ เสื่องผสมตัวไหนมาครับ
เครื่องบ้านเพื่อนครับ
บ้านล้วนๆเนาะ
ครับ
อืมสูงอยู่เท่าไหร่นี่ครับนี่
ผมบ่ได้วัดครับผมที่ร้อยสามสิบ แน่นี่แหละครับ
อืมครับร้อยสามสิบแน่เนาะ
ครับ
กล้วยมาใส่หรอพ่อ
ทวัดครับ
ทวัดบุรีเนาะ
ครับ
อ่าแม่ลูกพ่อเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อเลยครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามเก้าเจ็ดแปดครับพ่อหยังครับ
ครับ พ่อเบี้ยวครับ
พ่อเบี้ยวทวัดเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องที่เกษตรกรที่สนใจงามๆที่กับ จริงกังก็หาได้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับเว้าถึงใจต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ
ครับผมครับครับต่อรองได้ครับ
ครับผม ครับอ่า อืม สวัสดีครับ ไอ้แต่มาสองตัวนี่บ่
ครับผม
อืมมาแต่อุบลบ่เฮาเนาะ
อุบลครับ
อืม ค่อยเลย แม่สาวบ่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะทั้งสองเลยบ่ อืม ตัวแรกนี่เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งสูงอยู่เท่าไรได้วัดมาบ่อย
ร้อยสามห้า
ร้อยสามหาเนาะ เปิดอยู่เท่าไรครับตัวนี้
ห้าหมื่นห้า
หาหมื่นหาเนาะครับเนาะแล้วโต๊ะโต๊ะข้างกันนี่เลย
ตัวนี้ห้าหมื่นสี่ครับ
หาหมื่นสี่สูงอยู่เท่าไรครับ
สามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับเนาะ ครับ นี่นะพี่น้อง อ่าฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับพวกสองตัวนี้นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่หกห้า
เจ็ดสี่หกห้าครับห้อยยังครับ
ปูครับ
ห้อยปูนะครับเนาะ
ครับปู
ครับห้อยห้อยปูครับอ่ามันมันครับ อ่า อ่าโต๊ะค้างกันนี่ได้ เออเออสวัสดีครับ
ครับครับครับมานำกันมานำกันครับมา
มานำกันบ่
ครับครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันน่ะ
เปิดไปที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้บ่
เมียน
เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นครับ
ครับครับ
ค่อยได้ลูกยักตัวหรอ
กล้วยได้ลูกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเนาะ
ตัวสองในท้อง
ในท้องผสมตัวไหนมาครับ
ผสมสร้างอุดร
สร้างอุดรนะครับได้ยักเดือนแล้วผสมสร้างอุดร
สาม
สาม
สามเดือนครับ
สูงอยู่เท่าไหร่นี่ครับนี่
ร้อยร้อยสามสิบสองบวก
ครับเปิดอยู่ที่เจ็ดหมื่นนะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับไอ้ปูเนาะ
เบอร์เบอร์เดียวกันครับ
ไอ้ปู
ครับ
ครับผม
เบอร์เดียวกัน
ครับผมอ้าวสวัสดีครับครับทีมงานเฮียกับปอมนะครับเนาะ ครับ มาจะเท่าเราบ่
มาได้เศร้าครับ
ครับครับ
เอา กินเบียร์อยู่ตัว
ยังไม่บอกว่า ครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ครับของพ่อเออ ได้มาตัวนี่บ่
ครับตัวเดียวครับ
แม่เดียวหรือแม่ลูกครับนี่
แม่เดียวครับแม่ท้องอยู่
แม่ท้องอืมท้อง จักเดือนแล้วผสมตัวไหนมาครับ
ท้องได้สี่สิบเอ็ดมือครับท้องไอ้สร้างอุดรเลยครับ
สร้างอุดรสร้างอุดรเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่เป็นมือได้ได้ลูกลูกแรกมั้งในท้องนี่
ลูกตัวที่สามคนนี้ท้อง
โอ้ลูกสามเนาะครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงประมาณไอ้ ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองนาะครับเนาะ นี่พี่น้องผสมสั่งอุดรมาเนาะครับเนาะลูกสามในท้อง ครับพ่อเปิดไปที่ราคาไหนครับ
ผมเปิดไปหาสิบสองครับ
ห้าสิบสองเนาะครับเนาะฝากเบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อสำหรับกล้วยตัวนี้นะครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าห้อยหยังครับ
คือพรไส้ครับ
ครู่พรชัย ครับมาจากไสเนาะครับคุณครู่
ที่ละลาดครับ
กิ่งศิลาราชเนาะครับเนาะอ่าครับผมมันมันครับ
ว่า เคยซื้อซ้ำนี่ล่ะ ไปอยู่ใส่ก็ได้เล้งแล้วเล้งอีกเด้จังซื้อ สามหมื่นก็ได้
เดี๋ยวก็สิ เบิ่ง ตัวนี้น้ำ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกพ่อใดเนาะนี่
ลูกเพชรเจริญค่ะ
เพชรเจริญได้จักเดือนครับ
แปดเดือนกว่าสิเก้าเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนกว่าที่เก้าเดือนครับสูงเท่าใดเนาะนี่
ร้อยยี่สิบบวกอยู่ค่ะ
ร้อยยี่สิบบวกนะครับเนาะ
ค่ะ
อืม เปิดไปที่ราคาใดครับ
สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นหานะครับเนาะค่อยอยู่ไสครับ
ไว้อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับเนาะอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งค่ะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าค่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าครับห้อยหยังครับ
ห้อยหมูค่ะ
ห้อยหมูไอ้นั่นขากันมาน้ำกันบ่
มานำกันค่ะ
เอ่อตอนนั้นลูกพ่อใดครับ
ตอนนี้มันว่าลูกเพิ่มครับ
ลูกเบิ้มได้จักเดือนนะครับ
สิบว่าเจ็ดเดือนบ่ครับ
สูงเท่าใดเนาะนี่เนาะ
ร้อยสิบแล้วครับ
ร้อย ร้อยครับเจ็ดเดือนเนาะ ดูว่าลูกเบิ้มมีใบมีหลอดบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ผู้เฒ่าเฮ็ดให้
ใบหายเนาะครับเนาะเปิดไปที่ราคาใดครับ
เปิดไว้สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าเนาะครับเนาะอ่าเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะ
แม่นครับ
อ่าครับผมมันมันครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่นี้มันกี่ได้
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
แพ็คคูเลยครับ
อ่า แพ็คคู่
มานำกัน
ควายมาทางไหนเนาะครับ
มาตะกาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์เนาะเอาเอาตัวแรกก่อนแม่เดียวหรือแม่ลูกนี่ครับนี่
ตอนนี้แม่เดียวครับเอาแต่แม่มันมาลูกมันอยู่เฮียนเอามาบ่ได้มารถคันเปียคันเดียว
อ๋อ โอ้ควายจักปีแล้วครับ
เพราะตอนนี้ประมาณหกปีครับ
หกปีได้ลูกจักตัวมาเหรอ
ได้ลูกสามตัว
สามตัวนะครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
สูงประกันร้อยสี่สิบครับแม่
ประกันร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเปิดไปที่ราคาไหนครับ
เปิดไว้แสนเอ็ดครับ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเอาแล้วตัวค้างกันได้บาทนี่
ตัวขางนี่เปิดไปแสนสี่ครับ
แสนสี่ครับ
สูงร้อยสี่สี่ประกันร้อยสี่สิบสองครับ
ครับสูงร้อยสี่สี่ประกันร้อยสี่สองครับ ท้องบ่ครับ
บ่ทองครับแยกลูกมาเท่านั้น
แบกลูกมาได้ลูกยักตัวแล้ว
ได้ลูกสี่ตัวครับตัวนั้น
ลูกสี่ตัวนะครับเนาะ อ่า เปิดไปที่
แสนสี่หมื่นครับ
แสนสี่หมื่นนะครับเนาะ
ประกันอยู่ที่ร้อยสี่สิบสอง
ครับประกันร้อยที่สิบสอง
ครับผม
อ่าสำหรับกล้วยสองตัวนี้ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดสี่
ห้าสองเจ็ดสี่ครับห้อยหยังครับ
ผู้ผาครับ
ห้อยผู้ผาจาก
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ครับผมมันมันครับ
ผู้ได้ซื้อกับทุนแล้วครับส่งฟรีอยู่ร้อยห้าสิบกิโลเมตร
โอ้ร้อย ร้อยร้อยห้าสิบกิโลเมตรส่งฟรีเนาะ
แมน
อ่าครับผม
เดือนนั้นยังคุยกันอีกครับผม
ครับครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ต่อราคากันอยู่เนาะ นี่ครับเป็น อีกตัวนะครับเนาะ พี่น้องสวัสดีครับ
ค่อยผูครับ
ค่อยผูเนาะ ผูค่อยยักปีแล้วครับเนี่ย
ปีกว่าครับ
ปีกว่านะครับโอ้
เราสองนี่ละ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะค่อยทำไมใส่พ่อ
อำนาจครับ
อำนาจเนาะครับเนาะ เบิ่งค่อยผูไงเพิ่นครับ
แถวคู่เดียว
แถวคู่เดียวเพิ่นว่า ครับ พ่อเปิดปีราคาไหนครับ
สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าพันครับฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
เก้าสามหนึ่งเก้าครับ
เก้าสามหนึ่งเก้าครับพ่อยังห้อยยังครับ
พ่ออึ้งครับ
พ่ออึ้งนะครับเนาะ อ่าครับผมมันมันครับ เอา มาเบิ่ง นี่ครับน้ำ ห้อยต้ง
ลมไทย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 นี่
นี่บ่เขาหน่อยนี่บ่
แม่น
ลูกพ่อใดนี่งามแต่
โอ้ยลูกใบอยู่เด้อครับใบบ่พอดอก
บ่ จักเดือนนี่
หาครับ
ห้าเดือน เปิดไปราคาไหน
สองสามไป
เก้าสามเนาะ เอา เอาฝากเบอร์โทรติดต่อให้พี่น้องเขาเนี่ย
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะเอ่อโทรมาคุยกันได้นะครับราคายังต่อรองได้อีกเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับราคายังต่อรองได้ครับครับสำหรับพี่น้องที่
ส่งบ่เกินห้าสิบโล
หาสิบโลส่งฟรีเนาะ อ่าครับผมมันมันครับ ไปเบิ้งน้ำเพิ่นดีครับ แม่เดียวหรือแม่ลูกนี่ แม่เดียว อืมเดี๋ยวรู้ตัวแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวรู้ไหมตัวเรานี่
ตัวเดียว
ตัวเดียว อ๋อท้องว่างปะ
ฮะ
ท้องว่างปะ
เขาว่าผสมในเดือนนึงครับ
ฮะ
เขาผสมในเดือน
ผสมในเดือนหนึง
เจอาร์ ไปไทยอีก
สูง สูงอยู่เท่าไหร่นี่
ร้อย สามสิบครับ
ร้อยสามสิบเนาะเปิดไปที่ราคาไหน
สามหมื่นสามพันครับ
สามหมื่นสามพัน
ครับ
ครับอ่าเบอร์โทรเบอร์เก่าหันเนาะ
เบิด ครับ
ครับโอเคมันมันครับห้อยตรง สวัสดีครับ
ฮะ
ต่อราคากันอยู่ป่ะครับ
ฮะ
อ๋อผ่านก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับของพ่อสองตัวนี่เนาะ
แมน
แม่สาวนี่แม่สาวบ่
ครับครับแม่สาวแม่สาวทั้งสองเลยครับ
แม่สาวทั้งสองประท่านสม
ครับครับบ่ทันสมครับ
อืม
พร้อมสิทับอยู่ตัวนี้หีขึ้นนี่
อ๋อ
ครับ
ได้จักปี จักควายจักปีนะครับ
ได้สองปีครับ
ตอนนี้ตอนนี้ควายสองปีบ่สูงเท่าไหร่ครับ
แมนแมนสูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบเนาะพ่อเปิดไปที่ราคาไหนครับ
อันตัวนี้เปิดไว้สามสิบหกห้าร้อย
สามสิบหกห้าร้อยนะครับเนาะอ่าแล้วตัวคนเงี้ยวๆนี่เด้
ตัวนี้ก็ สามเจ็ด
สามเจ็ดเนาะ
ครับ
สูงไล่เลี่ยกัน
ครับ สูงร้อยสามอยู่ดอก
บ่ท่านบ่ท่านสมเนาะ
ครับบ่ทันสมจักโตครับ
อืมครับ
กล้วยบ้านๆครับ
ควายเข้ามาทางไหนครับ
กล้วยทางหนองพอกครับ
น้องพอกอ๋อ
ละเอียดเท่านี้ละ
ครับอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับควายสองตัวนี้นะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับห้อยยังครับ
ห้อยแหวง
ห้อยแหวงจากน้องพอกนะครับเนาะ
ครับไม่บดีครับ
ครับผมมันมันครับพ่อครับ เอาเบิ่งมาเบิ่งทางกล้วยงามบัดนี้ครับ โอ้ เตือนเตือนเนาะพี่น้องไง สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
โอ้หวัดดีหวัดดี
ครับสาวน้อยนี่ลูกพ่อใดหรือคืองามแต่
ไอ้พระเจ้ามาทายแล้ว พระเจ้าทายแล้ว
ครับผมที่ท้ายอีก
โอ้ทายอีก
<laughs> ลูกพ่อใดครับ
ลูกหลอดเขาเสื่องหลอด
โอ้คืองามแต่
หลอดปศุสัตว์นั่นละ
โอ้ได้ได้ได้ค่อยสูงเท่าไรเนี่ยครับ
ว่าพอว่าได้วัดเด้อบาท
จักจักเดือนใดจักเดือนแล้ว
ก็สิปีเศษๆนี่ละ
ปีเศษเนาะคืองามเลยครับพ่อ พ่อปล่อยเปิดราคาไหนครับ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเนาะครับเนาะ อ่า
เอ้ยเอ้ย
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งถ่ายมันครับงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อืม ครับ
เก็บได้จักตัวเลย
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับควายตัวนี้นะครับ
โอ้ พ่อพ่อบ่มีเบอร์บ่มีโทรศัพท์เลย
บ่เอาครับเอาเอาบ่เป็นหยังพ่อ
บ่มีจักเทื่อ
ครับครับ ครับเอาเบิ่งอีกตัวสวัสดีครับ
ครับ
แม่ลูกป่ะพ่อ
ตัวเดียวท้อง
แม่เดียวท้อง
ครับ
ท้องพ่อไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อ
ตัวเดียวนี้
ครับ ท้องมาแล้วเนาะ
อืม
ค่อยได้ลูกยักตัวแล้วครับนี่
ย้อนกว่าว่าจาก
พ่อค่อยได้ลูกมายักตัวแล้ว
ลูกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งตัวสองในท้อง
ครับ
อืมสูงอยู่เท่าไหร่พ่อได้บ้านมาบ่
ร้อยสามเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ อืมพ่อเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หกหมื่น
หกหมื่น อืม ฝากเบอร์โทรต่อสำหรับควายตัวนี้นะครับ
บ่บ่ถือโทรศัพท์
บ่ถือโทรศัพท์
ครับเห็นนางซื้อรถ
เห็นมาหามาเจอกันอยู่ตลาดเล่นบ่
เออยศเตี้ยว่างสิเบิกนารถ
<laughs> เอามันมันครับพ่อครับ อืม อ๋อพี่น้องครับยาง เบิ่งน้ำ สวัสดีครับ ครับของพ่อยไม่ได้มาอีกตัวเนาะ
ได้แม่ลูกมาครับ
อ๋อ
แม่ลูกกับแม่เดียวนะครับ
แม่ลูกอันนี้แม่เดียวแม่ลูกแม่ลูกเหรอ
แม่เดียวครับ
แม่เดียวอ๋อท้องบ่นี่
เขาผสมมาแล้ว
ผสมตัวไหนมาครับ
นี่ใบนี่ลูกนี่ใบนี่บกบกผสมได้บก
พ่อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ไม่ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ ผสมท้องสุกได้จักเดือนแล้ว
เพิ่นซ้ำรอบสองครับได้ เดือนกว่าๆเนี่ย
อ๋อ เดือนกว่าเนาะ สูงที่เท่าไหร่ได้วัดมาบ่ครับ
ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดเนาะ ครับไอ้แม่เดียวนี่ผสมท้องสุกนี่เปิดไปที่ราคาไหนครับ
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าเนาะครับเนาะอ่าใส่แม่แม่แม่ลูกได้บาทตัวไหน
หกหมื่นห้าครับ
คุณต้นนั้นบ่ ลูกพ่อไหนครับ
ลูกพ่อครับเพื่อนบ้านครับ
พ่อเพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
ครับค่อยได้ลูกยักตัวแล้ว
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะอ่า อ่าฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับพ่อ ชุดนี้นะครับ
ครับศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหนึ่งแปดเก้า
เจ็ดหนึ่งแปดเก้า
สามศูนย์สองครับ
สามศูนย์สอง
ครับ
ครับหอยยังครับ
หอยลังครับ
หอยลังมาจากไสเนาะครับ
ทรายมูลครับ
ทรายมูลครับครับผมมันมันครับพ่อครับ
ครับ
อ๋อย่างเบิ่งครับ
มันแพงดิลุง
สวัสดีครับ พ่อ ของพ่อได้มาตัวเดียวนี่บ่
ครับ
มาจากไทยเนาะครับพ่อพ่อเฮา
มาตะพนทอง
คนท้องบ้านไหนครับคนท้อง
บ้านพี่อะครับ
บ้านที่ยัง อ๋อ
ถามหา นี่ตัวนี้ถามหา
เอาเพิ่นต่อรองต่อรองราคากันอยู่ครับเอามาถามตัวนี้ก่อน ตัวนี้ มานำกันบ่
มานำกันล่ะครับ
อ๋อลูกพ่อใดนี่
อันนี้ลูกพ่อไอ้เงินโพธิ์ชัย
มันพ่อใช่ได้ยักค่อยได้ยักเดือนแล้ว
ควายได้สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเนาะ มีใบมีหลอด
มีครับ
มีเปิดไปที่ราคาไหนครับ
บ่ได้เอามาครับมื้อนี้
แต่
ลืมลืมเอาใบมา
ลืมบอกแม่แต่ว่ามีอยู่
ครับ
เปิดไปที่ราคาไหน
เปิดไว้สามพันห้า
สามพันหาเนาะ โตโตมานำกันเด้
ครับ
โตตอนนั้น
ตัวนั้นก็เปิดไว้สามสิบห้าคือกัน
สามสิบหากันเนาะสูงอยู่เท่าไหร่บุญลูกพ่อใด
ลูกพ่อบ้านบ้านครับ
ลูกพ่อมันบ้านเนาะ นี่นะครับมาลูกพ่อมันบ้านเปิดไปที่สามสิบห้าประธานเพิ่นว่า นี่ครับ อ่าฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับกล้วยสองตัวนี้นะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสามเก้า
สองสามเก้า
เจ็ดเก้าแปดสี่
เจ็ดเก้าแปดสี่ครับผม
ห้อยแบงค์ครับ
ห้อยแบงค์พ้นท่อง
ครับ
อ่ามันหมานครับ อ๋อ มาเบิง ยังมาเบิงครับ พอพอเรา สวัสดีครับ ครับ
มาครับ
ค่อยเถิกบ่
ครับผม
จักปีแล้วพ่อ
สามปีครับ
สามปีเนาะค่อยมาจากไสครับ
มาจากสมัครครับ
ครับสูงเท่าใดนี่ค่อยตัวนี้
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะพอเปิดไปที่ราคาไหนครับ
นะ
เปิดไป
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามนะครับเนาะอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ผมพ่อใหญ่บ่มีเด็กโทรนี่หรอ
พอมีเลขโทร
ครับ
อ่ามาเจอกันนี่เนาะ
ครับผม
อ่าครับผมมันมาเนอะ
ครับ
อืมอืม ครับ สวัสดีครับแม่สาวบ่
แม่ แม่ลูกนี่แหละขายลูกมันแล้ว
อ๋อขายลูกแล้ว
ครับผม
แม่แยกลูกเนาะ
ครับผม
นี่ท้องว่างบ่ตอนนี้
ว่างอยู่ครับว่างอยู่
ว่างเนาะ
ครับผม
ควายได้ลูกมากี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งสองสามสามตัวไอ้ที่ครับ
สามตัวนะ
เบาสดนะที่ยังนับ เออ
<laughs> สามตัวควายสูงอยู่ตัวไหนครับ ได้วัดบ่
ร้อยบ่ได้วัดครับ
อ๋อเปิดไปที่ราคาไหนครับ
สามหมื่นสามครับ
เปิดไปที่
สามสาม
สามสามนะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับควายตัวนี้นะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
เจ็ดเจ็ดแปดแปด
เจ็ดเจ็ดแปดแปดครับ
ครับผม
อ่าครับผมมันหมานครับผม
ครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปควายค่ะ คลิปนี้นะครับเนาะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับก็สำหรับพี่น้องที่เขาเบิ่งช่องจ่าสายฟ้าแล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางช่องจ่าสายฟ้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ